กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePretty Derby ครับ โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปข้อมูล tier list support card กันบ้างนะครับนะ ซึ่งตรงส่วนเนี้ยเราเคยทำครับผมนะ ในส่วนของ tier list support card ไปช่วงตู้ของคิตาซันแบ็กครับนะ แต่ก็มีหลายท่านครับผมนะคอมเมนต์ออกมาครับผมบอกว่าอยากให้ทำในส่วนของตัว support card ครับผมระดับ SSR กับ SR ครับผมรวมกันไปเลย ได้ไหมจะมีการเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้น ดังนั้นคลิปนี้ครับผมนะไหนๆก็มีการอัปเดตมานะครับผมก็เลยคิดว่าทำสรุปมาตรงส่วนนี้เพื่อความเข้าใจง่ายกันละกันนะครับ หากใครครับผมนะชอบข้อมูลแบบไหนนะครับผมนะก็รบกวนช่วยคอมเมนต์มากทีนะ ก็ชอบแบบเก่ามากกว่าหรือชอบแบบใหม่มากกว่ากันอันนี้ก็บอกมาได้เลยครับ หรือมีใครครับผมอยากให้เพิ่มในส่วนของขั้นตอนอะไรเพิ่มเติม ตรงส่วนนี้ก็สามารถนำเสนอมาได้เลยนะครับ เอาละครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในส่วนของอัปเดตข้อมูล tier list support card กันนะครับ โดยหลักๆครับผม support รอบนี้ครับผมนะผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ มันเป็นความคิดส่วนตัวของทางช่องเรา และก็ tier list ตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็น tier list support โดยรวมนะครับผมนะโดยรวมนะ ซึ่งแน่นอนว่าบางกรณีขึ้นมานะครับนะการ์ดบางใบครับผมจะมีประโยชน์กว่าการ์ดบางใบจะได้ซ้ำนะครับผมนะในส่วนของการใช้งานแบบเฉพาะทางนะครับนะดังนั้นตรงส่วนนี้ก็ขอพูดในส่วนของภาพรวมของการ์ด support ตรงนั้นไปกันแล้วกันนะครับแน่นอนครับผมว่าที่หนึ่งครับผมยังคงเป็นที่หนึ่งในดวงใจของเราทุกคนครับผม support card คิตาซันแบ็คครับผมยังคงเป็น meta ที่ขาดไม่ได้ครับนะและ meta การ์ดใบนี้คงจะอยู่ตรงนี้อีกนานนะครับนะเรามาครับผมในส่วนของความลงทุนคุ้มค่าครับผมที่ถือว่าใช้งานได้ยาวๆอย่างเช่นเดิมก็คือตัวของไฟโบชั่นนะครับผมกับซูเปอร์คีฟครับสองใบนี้ยังคงเป็นอีกใบหนึ่งนะครับผมนะที่มีการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะโดยเฉพาะสายของซูเปอร์คีฟครับผมนะที่ถือว่าจำเป็นมากๆในส่วนของสนามกลางกับสนามไกลนะครับนะ ต่อมาครับผมในส่วนของระดับ A ครับผมนะเป็นการที่ถือว่าใช้งานได้ดีครับผมในเรื่องของการปัด stack เลยนะรวมถึงในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะไม่ว่าจะเป็นตัวของวัตก้านะครับนะคุณทัศนะนะครับผมนะสวิตโทโชเอนเชียนแฟกนะครับผมเมทัลคาเฟ่ครับไดวัสกาเลตนะครับผมมาจิคาเดฟุกุคิตะนะครับผมนะแบบรัสซันเดย์ตัวของบูบงนะครับผมแล้วก็ฮิชิบาซอนพวกนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นการที่ปัด stack ได้ดีมากๆนะในส่วนของช่วงโหมดของอาโอฮารุนะครับนะในส่วนของตัววอดก้าครับผมนะก็ยังถือว่าเป็นการที่ดีอีกใบหนึ่งเช่นเดียวกันนะ ส่วนคุณทัศนะนี่ยังถือว่าใช้งานได้ยาวๆยังคุ้มค่าอยู่นะครับนะดังนั้นใครที่มีการ์ดเหล่านี้ครับผมนะก็สามารถดันตรงส่วนนี้ขึ้นออกมาใช้งานได้เลยครับ ต่อมาครับผมในส่วนของระดับ B นะครับผมนะในส่วนของตัวระดับ B เนี่ยก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ดีถึงระดับหนึ่งนะเอามาปั้นได้ โดยเฉพาะตัวของการ์ดที่เป็นระดับพวก SSR นะครับนะพวกนี้เนี่ยจะมี skill ที่น่าสนใจติดมาด้วยนะยังไงก็ลองดูในส่วนของตัว skill ทอง แล้วก็ความเหมาะสมนะครับผมในเรื่องของการใช้งานด้วยกันละกันนะว่าตอนนี้เรามีขัดเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะแน่นอนว่าถ้าเกิดขัดพวกนี้ขัดเต็มแบบมันย่อมดีกว่าพอสมควรเลยนะเพราะว่าเนื่องจากบวก stack ที่ดีแล้วนะครับผมนะ skill ก็ยังดีด้วยเป็นของเฉพาะสายทั้งนั้นเลยครับนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดสำคัญครับผมของสับสายวิ่งหนีครับผมนะตัวของเซเลสึกะนะครับผมนะการ์ดระยะสั้นนะครับผมนะตัวของปิโกเปกาซัสนะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของซากุระบักชินโอก็ได้เช่นเดียวกันนิชิโนฟาวเวอร์ครับผมการ์ดด้วย speed ทางตรงนะครับผมนะซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เซวูสกายครับผมนะการ์ด stamina ครับผมนะที่ขนาดปลดสูตรก็ยังรู้สึกว่ามันก็โกใช้ได้ถึงระดับหนึ่งครับผมนะและก็การ์ดสาย power ครับผมแอร์คอนอร์พาซ่ากับโอคุริแคปนะครับนะและก็ยังมีครับผมในส่วนของการ์ด stamina เล่นง่ายแต่ skill ทองห่วยแตกครับผมก็คืออย่างเช่นตัวของไดยะนะครับผมหรือก็คือสัตโนไดมอนด์นั่นเองและก็การ์ดครับผมจากกิจกรรมนะครับผมนะก็คือการ์ดของ Special Week ครับผมที่มี skill Recovery นะครับผมนะของดีของสาย Pace Chaser ก็ยังถือว่าติดมาตรงนี้ด้วยนะ แต่การจะปลดใช้งานอาจจะยากที่ดึงนะ ที่เหลือครับผมก็เป็นการ์ดที่ใช้งานง่ายๆครับผมนะของแต่ละสายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ King Halo หรือจะเป็นตัวของนาริตะไทชินนะครับผมบิวะฮายาฮิเดะครับนะหรือจะเป็นตัวของไดทาฮิริออนนะครับผมดิจิทัลฟลาเวอร์และก็แอกเนสทาคิออนนะครับนะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ใช้ง่าย แล้วก็สามารถเอามาใช้ในเรื่องของการปัด stack ได้ดีถึงระดับหนึ่งเลยครับพวกนี้ถือว่าผ่านเลยนะ ทีนี้ครับผมมาดูในส่วนของระดับ C กันบ้างดีกว่านะครับนะระดับ C ครับผมนะก็มีความจริงมันก็มีหลายใบที่ดีนะ เพียงแต่ว่า skill อาจจะ ตะกุกตะกักนิดหน่อยนะครับผมนะ อย่างเช่นโกซิตี้ครับผมนะมีค่อนข้างจะบวกเบาไปนิดนึงครับนะแต่ว่ารีเนจีโคตรดีเลยครับนะตัวของ ทวิตเทอร์โบครับผมนะก็แรงสนามต้นนะครับผมช่วงต้นสนามได้ดีมากนะโดยเฉพาะพวกสาย front runner นะครับนะแล้วก็ตัวของเทโอครับผมเอาจริงเทโอเนี่ยก็คือมันมีดีแค่ปั่นเกตไวแต่ stack โดยรวมแล้วเฉยๆนะครับนะตัวของแม็กควีนครับผมนะกับตัวของไลท์ชาวเวอร์ก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับผมแม็กควีนปั๊ม stamina สนามไกลได้ดีนะครับผมนะไลท์ชาวเวอร์ก็ยังมี skill ครับผมแล้วก็ติด debuff ติดมาด้วยนะครับนะโกชิปครับผมนะใช้งานได้ดีนะในส่วนของสาย stamina นะคือมันเล่นง่ายดี แล้วก็ skill ทอก็ดีครับแต่น่าเสียดายครับผมใช้งานเฉพาะทางแบบสุดๆก็คือสายเอ็นโคเซอร์มันมีน้อยอะและโกชิปมันก็เป็นโกชิปอีกต่างหากครับมันใส่ด้วยกันไม่ได้ก็ใช้งานยากนะครับนะที่เหลือก็เป็นพวกการ์ดสาย power ครับผมนะที่ถือว่าไม่ได้แย่เอามาใช้งานแก้ขัดไปก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไร Yu-Gi-Oh! บิจินครับผมนะตอนนี้อยู่ประมาณแค่นี้ไปก่อนอนาคตน้องจะเทพ แต่ว่าตอนนี้ให้แค่นี้ไปดีกว่านะครับนะและที่เหลือก็เป็นพวกการ์ดสาย debuff ก็ผมที่น่าสนใจนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของไนเนเจอร์นะครับผมนะหรือจะเป็นพวกการ์ดของคุณ เอาอีกนะครับผมนะหรือการ์ด stamina ครับผมที่ตาแมวค่อนข้างจะ anti นิดหน่อยนะครับผมก็คือตัวของมายโรท็อปกันนะครับนะพวกนี้ก็อยู่ประมาณนี้ไปนะ แล้วก็การ์ดแบบ rank D ครับผมนะเอาจริง rank D เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการ์ดสายค่ากัดนะครับผมนะพวกการ์ดสายลูกไฟครับผมนะที่ยังไม่ถึงเวลานะแต่ความจริงอนาคตจะเก่งนะอย่างเช่นตัวของ ไอเนฟูจินนะครับใบนี้ก็ถือว่าของดีนะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยจะนิยมเท่าไหร่ครับดังนั้นก็ให้อยู่ตัวนี้ไปก่อนนะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของตัวฮารุวระอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับนะพวกนี้นะ อ่ะโอเคครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมในส่วนของการ์ด rank D นะครับนะที่เราจะนำมาเสนอนะ ยอมรับครับผมว่ามีใบหลายใบครับผมนะที่เป็น The Best of Series ครับผมนะก็เยอะอยู่นะ อย่างเช่นการ์ดสายที่โดดเด่นครับผมนะสาย Front Runner นะครับผมเจมๆเนี่ยก็มีหลายใบนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของบูบงอย่างนี้นะครับผมนะปั๊ม power ได้ดีด้วยนะครับนะแล้วก็มีในเรื่องของ skill สาย Front Runner ที่น่าสนใจนะหรือจะเป็นตัวของซิลเวอร์สกายครับนะที่เป็นการปั๊ม stamina ที่ดีใบหนึ่งนะของสาย Front Runner เวลาต้องการปั๊ม stamina ดีๆครับผมนะสำหรับระยะไกลนะครับผมนะใส่ super creep กับตัวของซิลสกายนี่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะแต่มันก็ต้องมีการปลดล็อกถึงระดับหนึ่งด้วยนะดังนั้นก็คงต้องค่อยๆกดกาชาไปไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมค่อยๆสะสมการ์ดไปเรื่อยๆก็ได้นะ อ่ะโอเคครับนะก็น่าจะสรุปได้แค่เพียงเท่านี้ครับผมในส่วนของการสรุป tier list support card นะครับผมนะที่เราเอามานำเสนอครับชอบแบบไหนบ้างกว่ากันครับนะชอบแบบเก่าหรือชอบแบบใหม่ที่เอามารวมๆกันอย่างนี้นะครับผมไงก็สามารถ confirm คอมเมนต์มานะครับผมนะว่าชอบแบบไหนนะก็ได้เลยนะครับ วันนี้ผมพอสพิแคทขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากการฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ